ครับใครจะโดนของใครก่อนขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดนะครับยาดองลาตาเก้าเหรียญจาแก้ไอตราอัปเช่เม็ดอมสมุนไพรอัปเช่น้ำมันยาตามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมอุปกรณ์มวยี่หอพายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับวันนี้สัมนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราขอบพระคุณอุปกรณ์มวยี่ห้อพายครับเอาละครับมาดูกันยกที่3นะครับจเจริญทรัพย์สินนี่ถือว่าโดนไปเยอะนะครับแต่ทนไหว มาดูว่าสายโลหิตถ้าโดนบ้างนี่จะทนไหวหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้ขยับเข้าไปดูจังหวะแรกมาดเอาแล้วครับโดนขาบ้างทาท่าสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันเลยครับสายโลหิตเริ่มจะแรงเริ่มจะฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับจเจริญรั์สินนี่คือมวยมันบัรศุกนะครับอะไรก็เป็นไปได้ครับแล้วก็คู่แรกที่ทุกท่านรอคอยนี่ไม่เคยสร้างความผิดหวังแม่อ,อู้บวกบวกบ,บ,บวเอาต่างคนต่างมามีแผลแตกเลยครับมีแผลแตกแล้วครับโอ้โหนี่ครับมา แอนตาซินมีสวัสดิการครับสามา,าบาลให้เข็บละ500บาทนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงโอ้แต่ว่าอย่างที่แจ้งไว้ครับไม่ว่าจะเป็นมวยมันวันศุกร์มวยมันสนันเมืองศึกเพชรยินดีคู่แรกคู่เปิดหัวไม่ควรพลาดครับพี่อาีโอ้โหเบียดกันแบบนี้นะครับตน้ตนตนี่ทําท่าจะไม่ไหวนะครับจเจริญทับศิล์มาถึงตอนนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วนะครับทั้งคู่เลยนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะทนของใครได้เท่านั้นใครจะแรงกว่ากันแก่งกว่ากันครับโอ้แผลยาวเหมือนกันนะครับใต้ตาด้านขวาครับของสายโลหิตครับอ่จะรบกวนเกมการชกหรือเปล่าครับบาดแผลแตกโอ้โหไม่แน่ไม่นอนนะครับอะไรก็เป็นไปได้อ่าแต่มาคืนแข้งขวาเกี่ยวมาขวาไปเลยครับโอ้โหนี่ครับมากของดีเลยครับคู่นี้เดี๋ยวดูครับ อาวุธนี่มาคมแรงด้วยกันทั้งคู่ออกมาการแยกออกมาก่อนครับมายกสามนี่น้ำเงินโดนขาบ้างมีสะดุ้งนิดๆนะครับพี่อลีแล้วก็มีแผลแตกด้วยนะครับเบียดก็้ไปโอ้โหเจริญทรัพย์สินเดี๋ยวว่าทิ้งนี่ทิ้งทั้งตัวเลยนะครับมาดูกันที่วงในอย่ายุบอย่าย่นนะครับสายโลหิตยุบนิดเดียวนี่โอ้โหเจริญทรัพย์สินนี่เห็นแล้วนะครับว่าเวลาเร่งเวลาฉายนี่เขามาเป็นชุดครับสุดมันเลยครับครูปเปิดหัวครับ เตะมาสวนอู้ยแมแมเข้ามวยหลวมนี่โดนโดนสอกได้เลยนะครับอ้าวแข่งไปหมัดไปครับอ้าวสอกมาอ้าวแข่งมาสวนหมัดโอ้คู่นี้ไม่ไม่รู้ใครอยู่ใครไปอะครับโอ้โหนี่ครับมาไฟแดงยี่ห้อบุลลันามวยไทยก็าเพชรฮายกแม่วิ่งชนอย่างเดียวครับส่วนน้ำเงิน มาถึงจากกระดูกยังไม่เยอะแต่ว่าสายเลือดดีครับมาชื่อสายโลหิตแต่ว่าคุณพ่อยอดมวยเลยครับยอดมวยถ้วยพระราชทานนะครับฟ้าสุชนสิทธิ์สิทธิโอครับาจอมถีบสายฟ้าโอ้เอาละเบียนเข้าไปเรียกว่าตอนนี้ในช่วงปลายยกคงสุดท้ายแล้วนะครับเอาละครับพักกันส็กู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกห้างวินัยวีระพุชงนะครับด้วยการสัสนุนสปะแม่ไม้มวยไทยมาโดยตลอด เด้นรถสวยใาเจดผู้จำหน่ายรถมือ2อ,ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยใาเจดครับรวมถึงอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยคุณสุเมธรซื่อสัตย์ตะบงกตขอขอบพระคุณครับเดินลุยอีกแล้วนะครับเจริญรับสินเริ่มจากฟื้นเริ่มจากชาไปแล้วนะครับขามีต่อยท้องต่อยหนะ้าดูครับขยับเข้าไปสายโลหิตก็มีแข้งขวาเน้นๆวางเอาไว้วงในดูจังหวะล็อกวงในนี่ดูได้เปรียบเลยนะครับสายโลหิตก็มาดูกันว่าจเจริญรับสินจะ ฮึดได้ขนาดไหนครับมาถึงตอนนี้อ่ะ110ปอนด์นะครับคููเปิดหัวมวยมันวันศุกร์ครับเจาะลากแม่ช่วงล่างก็ยังยังมีปัญหานะครับของเจริญทรัพย์สินครับโดนกี่ครั้งนี่ออกอาการทุกครั้งเลยครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจของนักสู้จากบุรณามวยไทยนี่ไม่ต้องไปสืบไม่ต้องไปเช็คเอาเอาแมโดนทอ้องเอียตัวง,งอยาสั้ดุ้งนะครับเอาวอา,อามอานันนี้ลูกเกมมันออกได้ทุกหน้าเลยครับ <c oughs> าอ้าวนี่ครับหาไม่ตกใจครับน้ำเงินสายโลหิตไม่ตกใจเพราะฉะนั้นจเจิญทรัซั์สินดิวครับเดี๋ยวดูการลำลำเลียงอาวุธเอาลุดลุตลุดนี่ครับแม่ถ้าขาแกไม่เจ็บนี่เชื่อว่าแกมมันจะเดือดยิ่งกว่าน,นี้ครับตอนนี้ตอนนี้ก็เรียกว่าจะทำอะไรก็ต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าโอ้โหจิ้มลำตัวดูครับจังหวะต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยแล้วก็แทงครับสายโลหิตไม่ปล่อยให้ จเจริญทรัพย์สินนี่เบียดเข้ามาอันยังอันตารายอยู่นะครับเพราะหมัดนั้นต่อยได้แรงทุกหมัดเลยครับที่ออกไปพยายามจะใช้กำปั้นนะครับจเจริญทรัพย์สินครับอ่าแข้งขวาคืนไปหมัดมาป้าพอพอต่อยท้องได้เสียงเชียร์มาเลยครับเอา้ามามามา,มาอ่าต่อเนื่องไหมวงในตีได้ไหมป้ายัางยังยังตีตีไม่ได้กรรมาการแยกมาสู้คนกลางเวทีครับโอ้โหอ่ะดูครับอ่า เวลาแดงเดินนี่เสียงเชียร์กระหึมเลยครับโอ้โหขลักกำลังแกนนิดเหลือเฟือยอยู่แล้วครับยี่ห้อบุลนามวยไทยนี่ 6. กยก7ยกชก,ชกสบายอ้าตอนนี้พอผ่อนนิดนึงปุ๊บอือหเอาดูครับมาผ่อนแป๊บหนึง่งขอผ่อนแป๊บหนึง่งเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังลำเลียงอาวุธอยู่ตอนนี้โหลดกระสุนอยู่ครับพี่ลีเอาละครับดูว่าทั้งคู่เลยนะครับยังมีโอกาสด้วยกันจเจริญรับสินเวลาจะฉายนี่มีมัด โอ้โหมานี่ทิ้งทั้งตัวตลอดนะครับทั้งแข้งทั้งบัดนี่ก็โดดใส่เลยสาเราหิตด,ดูจํามั่นใจพยักหน้าพยักคิ้วนะครับแล้วก็ตี้นะครับโอ้โหแต่ยังไว้ใจไม่ได้โดนท้องเข้าไปก็ยังทำท่าออกอาการให้เห็นครับมาเป็นพักๆเหมือนกันนะครับเจอทรัพย์ศิน์แต่พอต่อยท้องนี่โอ้เสียงเชียร์นี่ดังเลยนะครับอ้าวแ,บบแข้งขวาไปครับอ้าวพยายามจะเวียงไปอ้าวเวียงไปอ้า อะไรก็เป็นไปได้ครับกำปั้นไม่มีรูหมดยกเพตมวยเด็ด789้โอ้ยนี่ครับของสวนบุรีสอดร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาครับ็อกออฟเดอะทาวน์ออแกไนเซอร์หาดใหญ่และอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยคุณสุเมสื่อสัตตบงกฏครับเอาละครับยกสุดท้ายยาฉีดมาแล้วนะครับ5 0 0แสนบาทให้กับเจริญทับศิน์เลยนะครับให้เดินต่อยหมัดอย่างเดียว มาถึงนี่ก็ทั้งลําตัวทั้งใบหน้าเอาสายโลหิตโดนก็ไปทําท่าไม่ดีเหมือนกันนะครับพยายามเล่งโดนตัวเอาลําตัวอย่าตัวแข็งนะครับอพอพอออกหมัดก็ทําได้ดีเลยนะครับเจริญทรัพย์สินครับมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วนะครับครึ่งล้านครับโอ้โหห้าแสนบาทหาได้ที่ไหนครับหาได้ที่นี่แหละครับเวทีมวยรังสิตมวยมันวันศุกร์อ้าวแม่แต่ว่าสายโลหิตพอโดนแล้วก็พยายามจะเก็บอาการด้วยกัน ยิ้มครับอ่ะแต่ยิ้มอย่างเดียวไม่ได้นะครับถ้ายิ้มเราไม่โตไม่ได้นะครับมาดูด,ดูดูครับดูห้ามยิ้มแยแยนะน้ำเงินสายโลหิตห้าพันสองร้ครึองร้านเจริญทรัพย์ศรีมาจะได้เที่ยวปีใหม่แบบสุดแฮปปี้หรือเปล่าจเจริญทรัพย์ศรตไปเข้าไปมีเวลาเกือบสองนาทีนี่ครับะนวลเนี่ยโอ้แต่ว่าตอนนี้ผ่ารวบไว้รวบไว้ตอนนี้่ันหนักเป็นเบาอยู่ใช้ได้ใช้ได้ครับน,น้ำเงินห้าแสนบาทนี่กลับไปบ้านนะครับที่เชียงใหม่นี่ถือว่า เศรษฐีย่อมๆเลยนะครับเป็นเศรษฐีเลยนะครับเอาเบียดเข้าไปพยายามจะเล่นเหมือนกันนะครับเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับทันลองนี่ฮกันฟันทีไปเลยครับสายโนหิตพยายามจะเก็บอาวุธให้อยู่ครับเก็บเก็บอยู่ไม่อยู่แข่งไปอ้าวโดนโดนท้องล็อกไว้แมแต่เนี่ยครับพอจับในพอวงในนี่แกกดคอพับคออ่อนเลยครับอนี่ครับไม่สนแต่ละซ้อมสีบอก กดได้กดไปจับได้จับไปขอหมัดเดียวขอหมัดเดียวนี่ครับหาโนแล้วอย่าอย่าออกอาการนะสายโลหิตอย่าออกอาการนะดูว่าสายโลหิตเองก็เรียวแรงก็หมดเกลี้ยงไปเหมือนกันนะครับอยู่ได้ด้วยหลักเหลี่ยมนะครับโอ้โหขอยโต้ตลอดมาแลวครับเล่นเ,เ,เข้าไปเอาเบียดเข้าไปโอ้โหต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยครับสายโลหิตเวลายัางเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ ยังประมาทไม่ได้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นี่หละครับโอ้โหลำตัวมาแต่ละหมัดนี่เจ็บๆทั้งนั้นครับแม่พอต่อยท้องแล้วเสียงเชียร์ดังเหลือเกินครับโอ้คนที่เชียร์น้ำเงินก็คงคิดในใจครับทำไมเวลามันเดินช้าจังครับคนเชียร์แดงก็เนี่ยให้ต่อยไปตือ้อตื้อไปอ้าวอ้าวอาเอา้าอา,อาหักล้มไปได้ทีหนึ่งครับนี่ครับยังดีครับยังลุกไม่ช้ายังลุกไม่ช้าแต่ว่า เจริญทรัพย์สินเจริญทรัพย์สินมาอีก20วิ20วิติดเข้าไปรอบตัวโอ้โหพาโดนรวบไว้ตอนนี้น่าจะยากแล้วครับพี่เล็ต้องล็อกไว้ก่อนนะครับโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วนะครับก็ถือว่าทั้งคู่ทําหน้าที่กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีเลยนะครับมวยรุ่นเล็กๆตบเบียดกันสู้นขนาดนี้โอ้โหต้องปรบมือให้เลยนะครับทั้งคู่ครบ5ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับสุดมันเลยนะครับ เป็นมวยชุดดาวรุ่งที่ดูแล้วไม่เบื่อครับอาจจะยังใหม่อยู่นะครับแต่โชคแบบนี้เชื่อว่ามีรายการต่อเนื่องทั้งคู่ครับทั้งคนแพ้แล้วก็คนชนะครับอดูครับการตัดสินอย่างเป็นทางการครับสุดท้ายท้ายสุดไปน้ําเงินครับสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเจริญทรัพย์สินพักยกหนึ่ง